สวัสดีครับผมต้นนะครับอยู่กับผมที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะฮะวันนี้ผมอยู่ที่ฝ่าย service นะฮะรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันสำหรับกระบะหน้าหล่อนะฮะผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะรถกระบะนะฮะเกียร์ธรรมดา สี่ ประตูยกสูง วันนี้มีเข้ามาใหม่หนึ่งคัน ทะเบียนนี้เลยนะฮะแปดกไก่ผอพึ่ง เก้าสามห้าเจ็ด เป็นเจ้า Toyota Hilux Revo นะครับผมปี สองพันสิบเก้า รุ่น สองจุดสี่ E plus นะครับ สี่ ประตูยกสูง Prerunner เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับผม แล้วก็เลขไมล์ใช้งานหลักหมื่นคันนี้ วันนี้นะฮะราคาคันนี้อยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะจำง่ายๆเลย หกหกเก้า นะฮะ ไมล์อยู่ประมาณ หกหมื่น กิโล ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดรอบๆคันกันนี้กันนะฮะ รวมถึงรายละเอียดภายในด้วย และเลขไมล์คันนี้ใช้งานเท่าไหร่นะฮะ เรามาดูกันนะฮะ วันนี้วันที่ สิบหก นะฮะ สวัสดีวันที่ สิบหก ทุกๆท่านเลย วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะฮะที่ดูคลิปนี้แล้วนะฮะ ขอให้โชคดีถูกหวยทุกๆคนเลยนะฮะ วันนี้ก็นำรถสวยๆนะที่เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคัน เจ้า Toyota Hilux Revo คันนี้เป็นสีเทาดำนะฮะ สีเทาดำสวยด้วยนะครับ รถเดิมๆนะฮะ ก่อนปรับสภาพนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ ราคาสุดพิเศษนะครับ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เป็นรุ่น สองจุดสี่ E plus นะเกียร์แมนนวลแบบ หก สปีดนะครับ สี่ ประตูยกสูง ขับดี วิสัยทัศน์ดี เลขไมล์น่าจะอยู่ประมาณ หกหมื่น กว่าโล เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กัน ตามมาเลยครับ รายละเอียดด้านหน้าของเขานะฮะ ตัวตะแกรงหน้าหรือว่ากระจังหน้าของเขาก็จะเป็นสีดำนะฮะ สลับไปด้วยกรอบโครเมียมนะฮะผมโลโก้เป็นโลโก้โครเมียม มาพร้อมชุดโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light ให้ด้วยนะครับ และก็ไฟสปอตไลท์ แอล อี ดี ครบเลยนะฮะ หน้าหล่อนะครับ กระบะหน้าหล่อ สี่ ประตูยกสูง ราคาพิเศษ หกหกเก้า เท่านั้นนะครับผมคันนี้นะฮะ เรามาดูรายละเอียดรอบคันคันนี้กันนะฮะ เดิมๆเลยนะฮะ รถไม่มีอุบัติเหตุก่อนล้างนะฮะ ก่อนปรับสภาพ วันนี้เราเข้ามาใหม่หนึ่งคัน แล้วก็มารีวิวให้กับลูกค้าที่สนใจรถกระบะ สี่ ประตูนะฮะ หรือว่ากำลังมองหารถกระบะสภาพดีๆนะฮะ เอาไว้ใช้งานในครอบครัวสักหนึ่งคัน วันนี้นะฮะ แนะนำคันนี้น่าสนใจนะครับผม ตัวยางนะฮะ เป็นยาง Bridgestone นะครับผม เป็นยาง Bridgestone และแม็กเดิมๆนะฮะ เป็นแม็กแท้อัลลอยจากโรงงานขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ขนาดหน้ายางนะครับ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับผม สวยงาม ยางปี สองพันสิบเก้า นะครับผม นะฮะ ยางปี สองพันสิบเก้า ยังใช้งานได้อีกยาวนะ ดอกยางยังลึกๆเลยนะ กระจกมองข้างนะครับ สามารถพับเก็บด้วยระบบไฟฟ้าและปรับไฟฟ้าได้ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้นะครับผม โลโก้ Hilux นะฮะ โครเมียม แปะที่ประตูทั้งสองข้างอยู่ครบเลยนะครับ มือจับเป็นโครเมียมมีเบ้ากันรอยให้ด้วยนะครับกันสาดมีให้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็กระจกทุกบานนะฮะเน้นเลยนะฮะจากศูนย์โตโยต้าโดยตรงนะฮะไม่มีการเปลี่ยนกระจก รถไม่มีการเคลมไม่มีการเกิดอุบัติเหตุนะครับผม ตัวด้านด้านข้างนะฮะกาบบันไดข้างเดิมๆเลยนะฮะจากศูนย์ นะไม่มีรอยเบียด นะครับผมไม่มีรอยเบียดนะครับ นี่ครับ โลโก้ต่างๆอยู่ครบเลยนะฮะตัว Prerunner สติ๊กเกอร์ Prerunner ที่กระบะด้านท้ายทั้งสองฝั่ง นะฮะ คันนี้เป็นดิสเบรกหน้านะฮะดัมเบรกหลังนะฮะแม็กสิบเจ็ดนิ้ว นะฮะยางปี สองพันสิบเก้า เดิมๆนี่คือรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะฮะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะฮะเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างเลยด้วยซ้ำไป นี่นะฮะ นี่นะครับตัว liner ต่างๆก็เดิมๆเลยรถยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ วันนี้เข้ามาใหม่หนึ่งคันด้านหลังก็มีส่วนของกล้องมองหลังให้ด้วย นะฮะทะเบียนแปดกไก่ผอพึ่งห้าสามห้าเจ็ด นะเป็นรุ่น สองจุดสี่ E plus นะฮะผม รถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับย้ำก่อนนะฮะรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะฮะวันนี้เข้ามาอยู่ที่เพชรยนต์แล้วหนึ่งคันไฟท้ายเดิมๆนะฮะผมไม่มีการแตกไม่มีรอยแตก โลโก้ต่างๆอยู่ครบนะฮะผม นี่นะครับรายละเอียดรถเดิมๆนะฮะกันชนท้ายเดิมๆไม่มีการชนมานะครับ นี่ฮะ เดิมๆเลย ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเดิมนะฮะสติกเกอร์ต่างๆทั้งสองฝั่งอยู่ครบเลย นะครับ นี่นะฮะ ราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ นะรุ่น สองจุดสี่ E Plus เป็นกระบะ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดา หก สปีด นะฮะสีเทาดำนะครับผมสวยงามเลย นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดภายในกันหน่อยว่าคันนี้นะฮะภายในจะสวยงามขนาดไหนนะฮะผมตามมาเลยครับ นี่นะฮะภายในนะฮะกุญแจเป็นรีโมทดอกไขแบบนี้นะครับผม นี่ครับ ภายในคันนี้ก็สภาพเดิมๆก่อนปรับสภาพเดี๋ยวเรามาดูกัน นะสภาพเดิมๆก่อนปรับสภาพนี่ฮะรีวิวแบบสดๆเลย นะครับ ภายในจะเป็นเบาะผ้านะครับผมเบาะผ้าทรงสปอร์ตแบบนี้นะฮะรองรับกับสรีระ นะฮะพวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัยสามก้านนะฮะ เป็นพวงมาลัย multifunction ด้านซ้ายนะฮะสามารถควบคุมในส่วนของเครื่องเล่น นะครับผมเพิ่ม volume ลด volume ปรับ channel นะฮะรับโทรศัพท์ได้ นะครับ แผงควบคุมนะฮะฝั่งคนขับประตูด้านข้างนะฮะสามารถ กระจกขึ้นลงนะฮะไฟฟ้าทั้งสี่บาน auto ฝั่งคนขับ central lock มีให้กระจกด้านข้างนะฮะปรับพับเก็บ ด้วยระบบไฟฟ้า นะครับรายละเอียดรถเดิมๆคันนี้ อันนี้คือรถที่เข้ามาใหม่นะฮะที่ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะฮะเราก็จะมารีวิวให้กับลูกค้าที่สนใจกระบะสี่ประตู นะคันนี้เป็นรุ่น สองจุดสี่ E plus นะครับผมปี สองพันสิบเก้า ในราคาพิเศษ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นะครับ วันนี้เข้ามาหนึ่งคันสีเทาดำสวย คอนโซลด้านหน้านะฮะมาพร้อม หน้าจอนะฮะผมทัชสกรีนกล้องมองหลัง นะระบบเกียร์ manual หก speed นะครับคอนโซลด้านหน้าสวยเดิมๆ ก็สามารถเลือกการขับขี่ได้ทั้งแถบ Eco แล้วก็ Power นะครับผม นี่นะฮะ รถเข้าใหม่นะครับก่อนปรับสภาพนะครับก็มารีวิวให้กับลูกค้าที่สนใจกระบะสี่ประตู ราคานะฮะหกแสนกว่านะครับคันนี้ นะครับ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ กระบะสี่ประตูยกสูง Prerunner นะครับเกียร์ manual หก speed นี่นะครับ รายละเอียดภายในก็เดิมๆนะเดิมๆจากศูนย์เลย นะครับไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะฮะเดิมๆจากศูนย์เลยสภาพรถเดิมๆนะรีวิวรถก่อนปรับสภาพให้กับลูกค้าได้รับชมกัน วันนี้วันที่สิบหกนะครับสิบหกมิถุนายน สวัสดีวันหวยออกนะครับผมให้ลูกค้าท่านโชคดีถูกหวย ทุกคนนะครับผม เดี๋ยวลองมาสตาร์ทรถแล้วก็ดูเลขไมล์คันนี้กันหน่อยว่าเลขไมล์วิ่งเท่าไหร่นะฮะ นี่ฮะสตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูเลขไมล์คันนี้กัน นี่ครับเลขไมล์คันนี้ก็ใช้งานอยู่ที่ หกหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเอง นะตัวจอนะฮะเป็นจอทัชสกรีนนะครับผม นี่ฮะวิทยุก็ฟังเสียงดังฟังเพราะนะครับผม รายละเอียดเดิมๆนะครับคันนี้ ด้านซ้ายของพวงมาลัยก็เป็นระบบมัลติฟังก์ชันสามารถเลือกปรับนะฮะปรับคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม นะหรือว่าเพิ่ม volume ลด volume ได้ นี่นะฮะ นี่นะครับ สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับ ก็น่าใช้งานนะฮะไมล์หกหมื่นกว่าโลนะฮะกับราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สำหรับรุ่นนี้แอร์เย็นมากเลยนะ นี่เปิดแอร์แล้วนะแอร์เย็นมากเลยนะฮะ ตรงบริเวณแผงควบคุม นะฮะต่างๆก็จะมีไฟเรืองแสงทุกจุดเลย นะไม่ว่าจะเป็นคอนโซลแอร์นะฮะ ตัวคอนโซลโหมดปรับต่างๆนะครับ หรือบริเวณในส่วนของนี่ครับ ตัวปรับพับกระจกนะฮะ นี่ครับแผงควบคุมต่างๆก็จะมีไฟนะฮะให้เห็นกัน นะฮะนี่ครับ สวยงามนะครับคันนี้นะสภาพเดิมๆนะครับผมใครสนใจคันนี้ รีบติดต่อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก หรือว่า add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้านล่างได้เลยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับ สนใจก็สามารถ add ไลน์นะโอนจองนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เลยต่างจังหวัดก็จัดได้นะครับผม กรุงเทพก็จัดได้ต่างจังหวัดจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลยนะครับผม จัดไฟแนนซ์ง่ายนะครับออกได้ทุกอาชีพนะฮะสนใจรีบโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก รถเดิมนะครับผมไม่มีการเปลี่ยน ไม่มีการเคลมนะครับผมสีเดิมโรงงานเลยนะฮะ หัวน็อตเดิมๆหมดเลยนะครับ นี่นะครับหัวน็อตยึดประตูด้านข้างก็เดิมๆนะฮะฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะฮะรถคัดเกรดอีกหนึ่งคันนะเป็นรุ่นที่น่าสนใจแล้วก็ขายดีมากๆเลยสำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E Plus เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด ราคาแค่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ได้รถปี สิบเก้า นะฮะใช้งานน้อยเลขไมล์อยู่ หกหมื่น กว่าโล นะครับ มาพร้อมชุดโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์หมดแล้ว ไฟ Daytime แอล อี ดี มีให้ครบไฟสปอตไลท์ แอล อี ดี นะครับเป็นกระบะสี่ประตูยกสูงที่น่าสนใจสีเทาสวยดูแลรักษาง่าย นะครับคันนี้อยู่ที่เพชรยนต์เรียบร้อยแล้วทะเบียนนี้นะครับแปดกไก่ผอพึ่ง เก้าสามห้าเจ็ด ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดของห้องเครื่องยนต์กันต่อนะครับผมตามมาเลยครับ เอาละครับเรามาดูรายละเอียดของโครงสร้างห้องเครื่องยนต์คันนี้กันนะฮะเจ้า revo สองจุดสี่ E Plus Prerunner สี่ประตูยกสูงปี สิบเก้า ในราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาททะเบียนนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างของห้องเครื่องกันนะฮะต้องบอกก่อนว่าคันนี้เครื่องเดิมๆก่อนปรับสภาพและก่อนล้างทำความสะอาดนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ วันนี้วันที่ สิบหก มิถุนายนเวลาประมาณบ่ายสองโมงสิบห้านาที นะครับ มาดูคานหน้ากันก่อนเลยนะฮะคานหน้าหม้อน้ำเดิมๆเลยนี่นะฮะ ตัวคานหน้าเดิมๆนะฮะตัวคานหน้าเดิมๆ ในส่วนของสีบริเวณห้องเครื่องหรือตัวคานหน้าเนี่ยสีของเขาจะด้านๆหน่อยนะสีเดิมจะด้านๆหัวน็อตต่างๆจะต้องไม่มีการถอดไม่มีการขัน นะครับรวมถึงมาร์คสีโรงงานต่างๆทุกจุดเลยนะฮะอยู่ครบ นะครับ รายละเอียดตรงนี้นะฮะเลขต่างๆนะฮะหรือตัว อักษรต่างๆต้องอยู่ชัดตัวเลขต้องคมชัด นะฮะไม่มีการถอดไม่มีการขยับในเรื่องของหัวน็อตไม่มีการขัน นะครับ นี่ฮะ รอยตรงนี้นะฮะถ้ารถใช้งานแล้วนะฮะรอยตรงนี้จะต้องมีอยู่ถ้าเป็นคานหน้าเดิมๆเพราะตรงนี้รอยอะไรมาดูตรงนี้ครับอันนี้คือรอยขอบยางฝากระโปรงนะฮะตรงนี้ นะฮะ จะต้องมีแน่นอนนะครับผมถ้ามันไม่มีหรือว่ามันเรียบไปเลยนะฮะ แสดงให้เห็นว่ารถคันนั้นนะฮะอาจจะทำสีมาเก็บสีมาหรือถ้าหัวน็อตมีการถอดมีการไข นะแสดงให้เห็นว่ารถคันนั้นอาจจะทำสีมาหรือเก็บสีมานะครับผม นี่นะฮะตัวเครื่องเดิมๆนะฮะตัวเครื่องเดิมๆเลย นะครับตัวเครื่องเดิมๆแล้วก็ตรงนี้นะฮะผม รายละเอียดรถเดิมๆนะฮะ เครื่องไม่มีการถอดไม่มีขยับนะฮะผม แก้มซ้ายขวาเดิมนะฮะหัวน็อตเดิมนะฮะแก้มซ้ายขวาเดิมหัวน็อตเดิม แล้วก็หัวน็อตยึดฝากระโปรงเดิมๆนี่นะฮะ นะแสดงว่าคันรถคันนี้นะฮะฝากระโปรงไม่เคยมีการชนไม่เคยมีการเก็บสีมานะไม่มีการถอดเคมสีฝากระโปรงเดิมๆนะฮะสติกเกอร์คำเตือนอยู่ครบ นะครับรอยซีลนะครับรอยซีลเดิมโรงงานนะเอาเล็บจิกเข้าไปมันจะเป็นรอยเล็บนะจะไม่นิ่มหรือแข็งจนเกินไปนะครับผม นี่ครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะครับผม แผ่นเพจต้องมีลักษณะคงรูปสมบูรณ์เหมือนเดิมไม่มีรอยงัดแงะ นะไม่มีรอยงัดแงะตัวอักษรตัวเลขต่างๆคมชัด นะหมุดเพจนะไม่มีรอยงัดแนบสนิท นะครับผมฝากระโปรงน็อตเดิมๆนี่ฮะฝากระโปรงซ้ายขวาเดิมๆนะฮะรถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำนะไม่มีชนหน้ามาแน่นอนรับประกันได้เลยนะฮะฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะฮะรถเดิมสภาพเดิมๆในราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo นะครับ สองจุดสี่ E Plus นะฮะโฉมหน้าหล่อเลยนะฮะคันนี้ นี่แหละฮะที่เขาบอกกันว่าโฉมหน้า Revo หน้าล็อกโคนะฮะคันนี้มาแล้วเรียบร้อยเลยนะหนึ่งคันใช้งานแค่ หกหมื่น กว่าโลนะครับใช้งานแค่ หกหมื่น กว่าโลใครสนใจคันนี้ต้องรีบเลยนะฮะวันนี้วันที่สิบหก วันหวยออกด้วยนะฮะฝากไว้ด้วยสำหรับลูกค้าทุกท่านที่สนใจรถกระบะหรือว่ากำลังมองหากระบะสี่ประตูสภาพดีๆนะฮะสภาพเดิมๆเอาไว้ใช้งานสักหนึ่งคันคันนี้ฝากเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะฮะเป็นช่องทางนะฮะอีกช่องทางหนึ่งนะครับผมวันนี้นะฮะถ้าใครสนใจคันนี้ก็สามารถโอนจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลยนะครับเตรียมเอกสารไว้รอนะครับอยู่ต่างจังหวัดปริมณฑลนะสามารถวิ่งจัดแนนได้ถึงบ้านเลยนะครับ แค่แค่ท่านโอนจองล็อกรถไว้นะฮะเพียง ห้าพัน บาทก็สามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะครับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับรับชมก่อนใครนะครับผมจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตไปก่อนนะครับสวัสดีครับ